สบายดีท่านผู้ชม ตอนนี้ตอนเช้าๆ เวลา 7 โมงเช้าของวันอาทิตย์เนาะ เดือนสิงหาคม 2022 พุทธศักราช 2565 เขาเจ้ามายืนอยู่แคมแม่น้ำของตามเส้นทางเนาะ ซอยระหว่างทางใหญ่เนาะ หาทางแคมของ นี่ อันนี้จะเป็นฮ้านกินดื่ม เพิ่นก็เอา เพิ่นเฮ็ดมา เพิ่นก็เอาตู้คอนเทนเนอร์มาเฮ็ดเนาะ ก็สวยงามเนาะ อันนี้แม่นทางแคมของ ไปเลี้ยวซ้ายจะไปท่าอุเทน เลี้ยวขวาจะไปมุกดาหาร เจ้าก็เลยมายืนเนาะ อยู่ต่อหน้า อาจสิว่าหอพิพิธภัณฑ์เก่าแก่ก็ว่าแม่น เพิ่นอนุรักษ์ลวดลายศิลปะประติมากรรมของฝรั่งเศสไว้อยู่เนาะ พิพิธภัณฑ์จวนผู้ว่าราชการจังหวัดนครพนม พิพิธภัณฑ์จวนผู้ว่าจังหวัดนครพนมเนาะ เมื่อแต่ก่อนก็แม่นผู้ว่าเพิ่นก็มาอยู่นี่เนาะ อาศัยอยู่นี่ คันสิเว้ากับผู้ว่าแต่กี้ก็แม่นชาวฝรั่งเศสหั้นนะเนาะ ร่วมเนาะ อาจจะมีสองท่าน ฝรั่งเศสแด่ แล้วก็อันคนชาวไทยแด่นะ เป็นผู้ว่าสองคนร่วมกัน อันนี้เพิ่นก็ เห็นบ่ สวยงาม นี่จวนผู้ว่าราชการจังหวัดนครพนม โบราณสถานของศิลปกรรมเนาะ กลุ่ม อสมช อำเภอเมืองนครพนมเนาะ ยังหลักเก้าบ่ โอ้ย ไกล อ่านบ่อยากออก ขอโทษขออภัยเด้อ ถ้าว่าเขาจะเว้าบ่ถูก ไปทางหน้านี่จะไปอันนั้นนะ พุ้นแหละ ตลาดอินโดจีน หอนาฬิกา เซ็นเตอร์พอยต์ นครพนมเนาะ ถ้าเฮาสิไปซื่อๆ ไปเลยเนาะ ซื่อไปบ่มีเลี้ยวบ่มีหยังหั้น จะไปถึง สามารถไปถึงจังหวัดมุกดาหาร ประมาณ 109 กิโล บ่ให้เลี้ยวซ้าย บ่ให้เลี้ยวขวา เส้นทางนี้จะตรงไปเลยเนาะ ตรงไปเลยจนสุดจังหวัดมุกดาหารพุ้นละนี่นะเนาะ เอา เบิ่งไป เบิ่งไป ทางฝั่งนี้จะเป็นแคมของ ຝັ່ງນີ້ຈະແມ່ນແຄມຂອງເນາະ ແຄມຂອງ ແລ້ວຝັ່ງທາງนู้นແມ່ນຝັ່ງເມືອງທ່າແຂກ ແຂວງຄຳມ່ວນ ປະເທດ ສປປ ລາວເນາະ. ຝັ່ງນັ້ນນະ ຈະເຫັນພູເຂົາ ພູເຂົາປູຫີນປູນເນາະ ລຽງຍອງກັນ ສວຍງາມເນາະ. ເຂົາເຈົ້າຍ່າງຢູ່ທາງອັນນັ້ນນະ ຖະໜົນຄົນເດີນແລ້ວເນາະ ຢູ່ແຄມຂອງ. ບັດນີ້ຊິພາທ່ານຜູ້ຊົມມາຍ່າງຢູ່ແຄມອັນທາງເລາະຕາມເນາະ ເລາະຕາມແມ່ນ້ຳຂອງນີ້ເນາະ ໃຫ້ໄດ້ຫຼາຍບັນຍາກາດເນາະ. ຊິຕົງໄປອຳເພີທ່າອຸເທນພຸ້ນລະນີ້ນະ ເຫັນບໍ່? ອຳເພີທ່າອຸເທນນີ້ອີກ 27 ຫຼັກເນາະ. ນີ້ ໄປເບິ່ງໄປທ່ານຜູ້ຊົມ. ອັນນີ້ແມ່ນຮ້ານກາເຟ ຮ້ານອາຫານ ເພິ່ນມີຫົວຄິດໄດ້ສ້າງເນາະ ເອົາຕູ້ຄອນເທນເນີມາເຮັດເປັນເນາະ ເປັນຮ້ານອາຫານ ເປັນຮ້ານກາເຟ ຖືວ່າສວຍງາມ. ເພິ່ນກໍມີຫົວຄິດທີ່ສ້າງ ມີໄອເດຍທີ່ດີໆເນາະ ກໍມີແຕ່ໄວໜຸ່ມໜຸ່ມສາວເນາະ ຄົນລຸ້ນໃໝ່ມານັ່ງກິນເນາະ ເອົາຫອກອາຫານເນາະ ກິນກາຟອກກາເຟ ຖືວ່າເພິ່ນເຮັດໄດ້ດີ ສວຍງາມ. ແລ້ວກໍມີຮ້ານ ມີອາຫານ ມີເຂົ້າຜັດ ມີປາທອດສະເຕັກເນາະ ຫຼາຍຢ່າງ ເອົາເປັນເຂົ້າຜັດອາເມລິກັນອີ່ຫຍັງກໍມີເນາະ. ນີ້ເພິ່ນຍັງບໍ່ເປີດ ຈັກໜ້ອຍພຸ້ນລະເພິ່ນເປີດ. ຂາຍ່າງເລາະໄປ ເລາະນີ້ ເຂົາເຈົ້າຍ່າງມາແຕ່ເລາະແຄມຂອງພຸ້ນແຫຼະ. ບັດນີ້ເຂົາເຈົ້າຊິບໍ່ຍ່າງ ຍ່າງເລາະໄປຕາມຖະໜົນລຽບນີ້ ແມ່ນ້ຳຂອງນີ້. ເບິ່ງໄປເບິ່ງໄປເດີທ່ານຜູ້ຊົມເດີ. ເລາະລຽບໄປ ເລາະລຽບໄປ. ເຮືອນຊົງໄທເພິ່ນອະນຸລັກໄວ້ເນາະ ປັບປຸງໃຫ້ມັນງາມຂຶ້ນຕື່ມ. ເລາະລຽບໄປ ເລາະລຽບໄປ.
บ้านริมโขง เดี๋ยวนี้บ้านเฮือนเพิ่นเอาเหล็กเฮ็ดเบิด เห็นบ่ เบิ่งไปเบิ่งไปเด้อท่านผู้ชมเด้อ เลียบแคมของ แต่โฮงแฮม ฮ้านอาหาร ฮ้านกินดื่ม ขนาดไกลจาก 3-4 หลัก ไกลจากใจกลางเมืองเนาะ ใจกลางอันน่ะ เซ็นเตอร์พอยต์หั่นน่ะ ก็ยังมีคนหลาย โฮงแฮม โฮงแฮมเต็มเนาะ มื้อนี้เป็นวันเสาร์ วันอาทิตย์เด้ มื้อพักราชการ คนก็มาเที่ยวมาหยัง คันมื้อธรรมดามันก็สิบ่เต็มหั้นแหละเนาะ มันก็เป็นเส้นทางหนึ่งว่าเนาะ เส้นทางนี่เพิ่นเฮ็ดได้มาตรฐาน เส้นทางตัดใส่ระหว่างถนนแคมของหาถนนใหญ่ซื่อๆ นี่นะ เฮ็ดปูคอนกรีต บางเส้นก็สองเลน บางเส้นก็สี่เลนไปซั่นล่ะ เฮือนเพิ่นอนุรักษ์ทรงลาว ทรงฝรั่งไว้นี่นะ นี่ มันยังเฮ็ดเป็นรูปร่างไว้เนาะ แบบทรงพื้นบ้านเก่าๆ ขั้นดอกขั้นไดเพิ่นก็อนุรักษ์ไว้คือเก่า เห็นบ่ ไปลงไป บ่ฮอดแต่ทางเข้าประตูโขงก็ยังมีซุ้มประตูเปิดปิดแบบไม้เบิดแล้วเนาะ สาแบบไม้ไว้หมด ອົດໄປ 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 ท่านผู้ชม เขาเจ้าก็ย่าง ถือว่ามื้อนี้ไกลสมควร ปวดหลังปวดแอวก็ได้อดเอาเนาะ นี่ก็เป็นเฮือนเก่า เพพังไปแล้ว เพิ่นก็สิอาจจะมาซ่อมแปลงคืนใหม่ได้ หรือว่าทุบออกปลูกใหม่ก็แล้วแต่ เฮือนแต่สมัยเก่าๆ พุ้น อดทน อดทน เลาะย่าง อนุรักษ์เฮือนเก่าไว้ อดทนย่างไปย่างไป สุดนี่ก็สิยุติคลิปไว้เนาะ ชมเนาะ บ่ฟ้าวบ่ฟัง อันนี้แคมของบ่ เห็นบ่ ถนนคนเดินอยู่แคมของพุ้นเนาะ ถ้าสิว่าสกายวอล์กก็ว่าแม่นแหละ ต้นหมากเฟืองแม่นบ่ เฟืองมันก็โลนลงมาแม่นบ่ ก็ไว้ให้นกหนูปูปีกไว้กินเนาะ เป็นวัฏจักรเนาะ เรื่องธรรมชาติ เรื่องต้นไม้ต้นตอก เมื่อมันสุกแล้วมันก็โลนลงมา สัตว์นานาชนิดที่ว่ามันขึ้นบ่ได้เนาะ มันก็ได้มากิน บ่ว่านกหนูปูปีกมันก็บินแซวไปกินนั่นแหละ ไปกินอยู่กกพุ้นแหละเนาะ หั่นนะ อันนี้เพิ่นเฮ็ดใหม่แล้วเนาะ นี่เฮือนทรง เฮือนทรงไทยนี่นะ ทรงไทยเก่าแก่ ถือว่าเก่าแก่สุดๆ อันนี้หาได้ยากละ เฮือนทรงไทยนี่ ชมนี่แหละ สวยงามหลาย สวยงามหลาย เห็นว่าเพิ่นฮักษา บูรณะฮักษาไว้ แบบดั้งแบบเดิม เห็นบ่ นี่นะ สวยงาม สวยงาม เฮือนทรงไทย เฮือนทรงไทยแบบเก่าแบบแก่ สวยงามหลาย เห็นบ่ ก็มีเพิ่นมาดูแลฮักษาเนาะ มีผู้ดูแลฮักษาอยู่ตลอดเนาะ นี่เนาะ ถือว่าเพิ่นเก็บไว้ อนุรักษ์ไว้ดีหลายละ หาบ่ได้อีกแล้วนะ เฮือนไม้แบบโบราณจั่งซี้นะ นี่เนาะ ฮะ เบิ่งต่อไปนั่นแหละ เอ้า ข้าเจ้าก็สิได้ยุติคลิปไว้ก่อนเนาะ เมื่อยหลายแล้ว บ่ไหวแล้ว โชคดี โชคดี ขอให้ทุกท่านที่ว่าชมคลิปนี้ จงมีสุขภาพเข้มแข็งแข็งแรง สุขกายสบายใจเนาะ ร่ำรวย ร่ำรวย ฮั่งมี ฮั่งมี ทุกคน ทำมาค้าขึ้นทุกคน ให้ได้ร่ำได้รวย อันนี้เฮือนทรงเนาะ เฮือนทรง เฮือนไม้ น้องหมา น้องหมา ยุติก่อน โชคดี โชคดี